ซาร่าถามค่ะตอบค่ะ Defender for Cloud กับ Defender X D R อย่าง Defender Endpoint ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงไหนคะ อ่า ตอนนี้ค่ะ ถ้าเราพูดถึง X D R เนอะ Extended Detection and Response นะคะ ค่ะ ที่มีการรวบรวม Signal จากหลาย ๆ ระบบนะคะ Extended ครอบคลุมทุกอย่างนะ เข้ามาเพื่อคอย detect และ response นะคะ ของค่าย Microsoft นะคะ ที่อยู่บน Cloud ก็อยู่บน Cloud ทั้งคู่เนอะ มีอยู่ สอง ส่วนก็คือ Defender X D R เป็นชื่อใหม่นะคะ จริงๆก็คือ สามหกห้า Defender เนอะนะคะเขาเอามาเป็นชื่อใหม่เพราะว่าเขาต้องการให้มามัดรวมกันกับหลาย ๆ อย่างแบบ Multi Cloud Multi Tenant นะคะค่ะรวมถึงเอา Sentinel เข้ามาอยู่ใน Workspace เดียวกันด้วยภายใต้ security dot microsoft dot com กับ Defender for Cloud ซึ่งอยู่บน Cloud ฝั่ง Azure เนาะแล้วก็รู้กันอยู่ว่าแบบเออมันก็จะแบ่งเป็นสองส่วนของส่วนที่เป็น Cloud Posture Management นะคะ Cloud Security Posture Management ที่ดู posture โดยรวมของ Cloud ของ Cloud นะนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็น workload protection นะคะที่ไป Defender for V M เนอะ Defender for Database for MySQL for Container อะไรก็ว่าไปแล้วแต่แล้วแต่ workload พอรู้ไหมคะว่ามันต่างกันตรงไหน ชื่อมันก็บอกแล้วค่ะ ถ้าเป็นฝั่งของ Defender X D R เนอะฝั่ง สามหกห้า Defender ชื่อมันบอกมากเลยว่ามันคือบนแอปบนซอฟต์แวร์ software as a service หรือซอฟต์แวร์ที่อยู่บน on premise ก็ตามที คุณแยกมาเลยค่ะ มันมี สี่ ส่วนใช่ไหมล่ะ For endpoint มันก็คือพวกบน Windows ซอฟต์แวร์ถูกไหมนะคะ For Office สามหกห้า มันก็บน Exchange Online บน SharePoint อะไร ทุกอย่างพวกนี้ก็เป็น SaaS หมดเลยใช่ไหมคะ ไม่มี IaaS ไม่มี PaaS เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น for Cloud App มันเป็นใครนะ CASB ใช่ไหมคะ ก็อยู่บนแอปสำเร็จรูปที่เป็น SaaS บนออนไลน์ของ third party ทั้งหลายแหละพวก Dropbox อะไรเอ่ยนะคะ หรือแม้แต่ for identity ก็คือบน A D นะคะ on premise A D กันทั้งนั้นเลย ซึ่งมันก็เป็นซอฟต์แวร์ถูกไหมคะ คุณไม่ต้องมานั่งแบบว่าคุมเองเป็นแบบว่าลง โอ เอส เองอะไรเองอะไรอย่างนี้ ขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งฝั่งคลาวด์นะคะก็จะเริ่มพวกแบบ virtual machine เอยใช่ไหมพวก database อะไรพวกนี้เป็น IaaS เป็น PaaS หมดเลยนะคะแทบไม่มีในเรื่องของที่เป็น SaaS ของ Microsoft ที่ให้บริการถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างแยกกันชัดเจนเนอะฝั่งไอตัว Defender X D R เข้าผ่าน security dot microsoft dot com ทุกอย่างรูปลักษณ์มันเป็น SaaS หมดเลยค่ะ มันเป็นซอฟต์แวร์เลยขณะที่พอเรามาเบนเข็มมาที่ฝั่งที่เป็น Defender for Cloud ทุกอย่างมันอยู่บน Azure เนอะมันมีความ IaaS มีความ PaaS นะคะ แต่ทั้งคู่ตอนนี้เขาก็ target ในความที่ว่าครอบคลุมทุก multi platform ทั้ง on premise ทั้ง multi cloud